เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือ ธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สวัสดีครับ ผมนายปิยทัศน์บุญล่มแผนกไฟฟ้ากำลัง1/2วันนี้ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับการเข้าค่าย พักแรมครั้งนี้ เข้าค่ายพักแรมครั้งนี้มีความสุขมากครับ แล้ว ได้เพื่อนใหม่หลายคน การเข้าเล่นฐานก็มีความปลอดภัย safety หลายอย่าง เช่นฐานน้ำ ได้ใส่ชูชีพก่อนลงเล่นน้ำ และมีความปลอดภัยมากครับ แล้วก็ได้รู้จักการสามัคคีนะครับ สามัคคีในหมู่คณะได้ช่วยกันหลายๆอย่างในการเล่นฐาน ทำกับข้าว แล้วก็การเสียสละครับ เราได้เสียสละในหมู่คณะแบบเพื่อนบางหมู่ไม่มีเครื่องปรุงหรือจาน เราก็ได้แบ่งให้เพื่อนครับ ให้เพื่อนได้มีเครื่องปรุงทำกับข้าว แล้วก็จานช้อนในการกินกับข้าวครับ แล้วก็ผมได้ความเป็นระเบียบวินัยในตนเองมากขึ้น แล้วก็หมู่คณะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อไกรวิทย์สุภานิชมาจากแผนกไฟฟ้ากำลัง1/2การเข้าค่ายพักแรมในครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย อย่างเช่น การเป็นผู้นำที่ดีและผู้ตามที่ดี การเป็นผู้นำที่ไม่ดีจะทำให้หมู่คณะของเราล่มจม และทำให้ผมได้จากการเข้าร่วมสังคม การเข้าร่วมสังคม แบบเป็นหมู่คณะ จากเพื่อนตามแผนกที่ผมไม่รู้จักก็ได้รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย และทำให้ผมรู้จักระเบียบของลูกเสือ ระเบียบของลูกเสือทำให้ผมรู้จักการเสียสละทำให้ผมได้รู้จักอีกคำหนึ่งว่าคำว่าบริการ พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทุกที่ทุกเวลา